โอเค
จริงไหมครับคุณมิก
จริง
วันนี้เป็นคนเข้าบ้านทำความสะอาดจริง
จริงจริงจริงเขาเป็นคนเนียบๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่าเราเพิ่งซื้อบ้านใหม่ตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ครับเรารู้สึกว่าเราออกแบบเองซื้อเองแล้วก็ทุกๆอย่าง interior เราเป็นคนคิดเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราก็รักบ้านหลังนี้มากทุกๆอย่างต้องเป๊ะของต้องวางไว้เป็นที่เป็นทางอะไรเงี้ยในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราวางตรงนี้กระจายการวางตรงนี้ก็คือวางตรงนี้แล้วก็ห้ามมีฝุ่นเด็ดขาด
อืม
ครับ
ใช่
แรกแรกใช่
แล้วพอมิกเข้ามาบ้านเป็นยังไงครับ
มันมีจังหวะครั้งหนึ่งที่ผมอ่ะซื้อน้ำมาใช่ป่ะแล้วพอน้ำมันมีความเย็นแล้วเวลาเราวางแก้วไว้มันจะมีน้ำ
รีบเลยมันจะเป็นรอยน้ำที่โต๊ะอย่างเงี้ย
วงกลมเอาละ
เขาบอกว่าห้ามซื้อน้ำ เข้าบ้าน
ถ้ามันจะเป็นรอยอย่างนี้คุณก็ไม่ต้องกินน้ำเลยนะ
ห้าม ไม่ใช่เหรอ
ซื้อได้ครับ
เอาซื้อได้โอเค
ผมมีแก้ว
ที่รองแก้ว
รอง
อ๋อโอเคครับ
ที่รองแก้วใช่อันนี้ทำอย่างนี้นะอันนี้คือที่รองแก้วนะแล้วก็เวลาเราซื้อน้ำมาเราใส่แก้วแล้วก็เราก็เอาที่รองแก้วเนี่ยไปรองเขารองแก้วจะมีน้ำออก
เออ อ๋อ นี่ไง
ใช่แล้วเวลา กินน้ำเสร็จมีแต่เขาเป็นคนที่ติดน้ำมากเขาจะเอาน้ำของตัวเองเนี่ยขึ้นไปห้องนอนแล้วเขาเคยทำหกในห้องนอน
นี่
คือผมก็แบบ
มัน
ทำไม่ได้
มันไม่ได้หกนะคือแบบว่าเคยเห็นป่ะ
ยืนเลย
มันมีน้ำอยู่เหมือนกันอายืนด้วย
แต่ยังไง
มัน
ทุกคนก็ต้องมีน้ำในห้องนอนเปล่า
โอเค
ซึ่งผมรู้สึกว่าอะไรที่เป็นน้ำอ่ะมันควรจะของกินอ่ะควรจะอยู่ข้างล่าง
อ๋อเออ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
แล้วของข้างบนเนี่ยคือเอาไว้นอนอย่างเดียว
ครับผม
ใช่ซึ่งเขาก็จะแบบ
นิดนึงนิดนึง
เรื่อยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วฟังแบบนี้เป็นไงฮะ อยากออกจากบ้านไหมหรือว่าอยู่ต่อ
ใช่มีช่วงนี้แบบไม่ไหวแล้วว่า ไม่ไหวแล้วว่า
กดเยอะนะบ้าน
เขาเป็นคนเนียบอยู่แล้วด้วยปกติเขาอะไรเงี้ยแล้ว เออ
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าถ้าผมไม่ดีขึ้นก็ไม่รู้จะมีใครจะอยู่ผมหรือเปล่า
อืม
เออ
จริง
มีใครยิ้มยังรักไหมยังรัก
เออ
รักแน่นอน
เอาลูกมารวยได้
รวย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 
เออ
นิดๆหน่อยๆนะฮะสองคนรู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่วันที่เจอกันวันแรกจนถึงทุกวันนี้มีอะไรเปลี่ยนในแต่ละคนไหมเออก่อนเลยมีเปลี่ยนไหมหรือว่าเหมือนเดิมเป๊ะ
คือมิกเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ความคิดโตอยู่แล้วเงี้ยซึ่งเขาทำงานมาเรื่อยๆทำให้เขาได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบ fulfill ก็คือการทำงานในวงการอะไรเงี้ยแล้วเราเห็นการพัฒนาของพัฒนาการในการเป็นผู้ใหญ่ของเขามากกว่าเดิมก็คือการ ไล่ step ค่อยๆไม่รีบอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนที่มีความคิดที่จะแบบ มีขั้นตอนเสมอก็ก่อนเรา มองเขาผิดไปคือแบบ เด็กก็คือแบบงอแงขี้งอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นใช่ครับที่เปลี่ยนแปลงจากตอนแรก
ครับ ผมตอนนั้นเด็กมาก เปลี่ยนไปในทางที่ดีนะ
ดีครับดีครับ
ครับผมนี่ครับพี่ชายครับคุณเอิร์ธ
พูดดีๆนะ
เปลี่ยนแบบดีขึ้นยังไงบ้างครับหรือว่าไม่ดีขึ้นหรือว่ายังไงเหมือนเดิม
ตอบ ตอบดีมากและตอบจริงจังมากเลยเออทำเอาไม่ถูกเหมือนกัน ตอนแรกคิดมุกไปด้วยประเด็น
จะไม่กล้าแล้ว
แต่ไม่เอาดีกว่า
พูดดี
ถ้าถามว่าอะไรที่เปลี่ยนไปในตัวเขาผมว่า วัยวุฒิ คุณวุฒิ
นี่ ดูจากที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราอยู่แล้วตอนนี้ก็ยิ่งโตขึ้นไปยิ่งมีความรับผิดชอบ
ใช่ใช่ใช่ครับคือเขาด้วยความที่เขามีความเป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วเขาเป็นคนที่โฟกัสงานตลอดเวลาเนี่ยผมว่ามันเลยทำให้ เขาไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าเขาในตอนนั้นกับเขาในตอนเนี้ยเหมือนแบบพาร์ทชันขึ้นมาเลยอ่ะ
เออ
ใช่
ขึ้นไปชั้นมาเลยนะฮะ
Good job bro.
Good job ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่นะครับน่ารักมากๆครับ เรื่องราวความสนุกสนานของทั้งคู่ยังไม่จบลงแค่นี้ครับเพราะว่านอกจากที่คุณพูดกันมาแล้วเราจะต้องมีบทพิสูจน์ว่าคุณรู้จักกันและรักกันแค่ไหนครับเคยอยู่บ้านด้วยกันแล้วเราจะมีเกมที่มีชื่อว่าไม่รู้ใจไม่รู้หน้านะครับซึ่งตรงนี้ครับเราจะมีแผ่นป้ายครับเป็น